สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ แล้ววันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Yandere Simulator นะจ๊ะ จะบอกว่าวันนี้นะจ๊ะเราก็มาอยู่กับนี่เลย สาวมูจานะคะ ทุกคนจะบอกว่า OC ในวันนี้นะคะ เป็นที่จึ้งมากๆเลยนะคะ นี่เลยเดี๋ยวปอจะมาเดินให้เพื่อนๆนะคะ ได้ดูว่าจึ้งขนาดไหนนะคะ ดูทุกคน นี่เป็นท่าเดินอันใหม่ของน้องมูจานะคะ โอ้โหจะเชิดไปไหนคะ เป็นท่าเดินที่ปอเชื่อเลยว่าไม่เคยมีใครเห็นแน่นอนนะคะ แกคนสร้างคือเก่งไปไหนคะ ไม่รู้เลยว่าท่าเดินแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าท่าเดินอะไรอะแต่ว่ามันจึ้งดีนะคะ แล้วก็เหมาะกับน้องด้วยนะคะ และก็เดี๋ยวปอจะให้เพื่อนๆนะคะ ได้ดู OC มูจานี้นะคะ กันแบบว่าชัดๆเลยนะ คือแบบสวยมากค่ะ ทรงผมนะคะก็เป็นทรงใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็น้องเนี่ยมาพร้อมกับถุงมือนะคะทุกคนแล้วก็ตรงเอวค่ะ ไม่รู้ว่าตรงเอวนะคะ มันคือเข็มขัดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แต่ว่ามันสวยอ่ะ แล้วก็เป็นลูกไม้ด้วยนะคะเลิศมากเลย เดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูว่าระหว่างมูจาเวอร์ชั่นเก่าเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ จะเอามาเปรียบเทียบกันนะคะ ไหนมาดูซิว่ามูจานะคะ มีท่านั่งของตัวเองหรือเปล่านะเพิ่มอ๋อ ก็คือไม่มีนะคะทุกคน อันนี้คือเป็นท่าคานปกติเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวปอจะมาลองกดหัวเราะดูนะคะ ก็คือเป็นท่าหัวเราะปกติเลยเอาล่ะมูจา วันนี้ฉันจะพาเธอเนี่ยนะ ไปดูตัวเองเนี่ยในเวอร์ชั่นที่เก่าแก่นะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยปอเนี่ยมาเล่น mod หนามหัวใจครบทั้ง 10 คนนะคะ เพื่อนๆก็จะได้เห็นว่ามูจาในเวอร์ชั่นสมัยก่อนเนี่ยนะ จะเป็นยังไงนะ นี่เลยค่ะ เราเข้ามาแล้วนะคะ จะบอกว่าดูดิสีผมกับการแต่งตัวนะคะ เข้ากับโทนสีในห้องพยาบาลห้องเนี้ยมากๆเลยนะแก หวัดดีค่ะ อุ๊ย ฉันเจอมูจาร่างเก่าแล้วว่าโอ้โหโอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวนะทำไมตัวของเรานะคะมีความตัวเตี้ยกว่า เฮ้ยทำไมหล่อนเนี่ยนะ ถึงตัวสูงกว่าฉันได้ล่ะ โอ้โหโห แล้วคือ อกของเขาเนี่ยนะก็เบิ่มกว่าเราด้วยนะคะ แต่ถามว่าถ้าใครสวยกว่านะคะปอว่าเรา ในเวอร์ชั่นใหม่นี่แหละสวยกว่านะคะหวัดดีมูจา นี่เธอเห็นใช่ไหมเนี่ยก็คือนางนะคะไม่มองกล้องเลยนะแล้วก็ไม่หลบกล้องด้วยนะคะแหมทำมาเป็นเชิด ตัวของเขาแล้วก็ของเราเนี่ยจะมีขนาดที่ต่างกันนะคะคือแบบว่าตัวเราเนี่ยเป็นสาวตัวเล็กไปเลยนะคะทำไมตัวเรานะคะถึงเตี้ยกว่านางพยาบาลคนนี้ด้วยก็ไม่รู้นะเอางี้เดี๋ยวปอจะเอาไปยืนเทียบกับนักเรียนแล้วกันนะคะอาจจะขนาดตัวเท่ากับนักเรียนก็ได้นะนี่ไงโอ้โหดูเราเนี่ยนะจะมีความสูงนะคะพอๆกับนักเรียนเลยนะคะเอ๊หรือว่าตัวเรานะคะคือมูจาในเวอร์ชั่นที่ยังอยู่สมัยเรียนหรือเปล่าทุกคนเอาละค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะมากำจัดมูจาร่างเก่านะคะแล้วก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยมาดูว่าหนามหัวใจที่อยู่ในโรงเรียนเราตอนนี้นะคะมีใครบ้างนะบอกเลยว่าจะมีทั้งหมด13คนเลยนะเฮ้ยก็คือจะมีอายาโนะนะคะเพิ่มมา1คนแล้วก็จะมีไลเวอร์จังนะคะเพิ่มมาอีก1คนนะคะเอ้ยก็ต้องเป็น12คนนี่หว่าโอ้โหถามจริงว่านี่เราเนี่ยมีหนามหัวใจนะคะถึง12คนเลยนะเว้ยทุกคนมาแล้วนี่ค่ะรู้สึกว่าตรงนี้นะคะจะมีคิซึนะ1คนนะคะแล้วก็จะมีอายาโนะด้วยนะคะอายาโนะนี่เธอมาอยู่ในชมรมดราม่าตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหแล้วคือนางเนี่ยกำลังซ้อมละครน้ำเน่าอยู่นะคะอุ้ยสวยอ่ะเฮ้ยแต่ว่าอายาโนะในร่างนี้นะคะคือดูเปลี่ยนไปนะดูแบบหุ่นดีมากขึ้นนะทุกคนเอาล่ะเดี๋ยวฉันเนี่ยจะมาจัดการพวกแกที่หลังแล้วกันนะตอนนี้ฉันมีเป้าหมายอยู่นะคะก็คือมูจาร่างเก่าค่ะช่างน่าหมั่นไส้นะคะที่ว่านางเนี่ยแบบว่ายืนไม่สนใจเราเลยนะคะแต่ปอไม่แน่ใจว่าเราเนี่ยจะจัดการนางได้หรือเปล่านะหรือว่าเราจะต้องใช้ไฟฟ้าช็อตนางวะ ก็มีความเป็นไปได้นะคะเพราะว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะสู้แรงของมูจาได้นะคะเราเลยต้องใช้น้ำทุกคนนี่คือเป็นท่าเดินถือน้ำนะโอ้โห เลิศมากค่ะจะเชิดไปไหนคะขนาดถ้าเดินเนี่ยนะยังแบบ สวยเลยปอชอบมากๆเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวปอจะมาทิ้งถังน้ำไว้ตรงนี้แล้วกันนะคะทีนี้เดี๋ยวปอจะวิ่งมาเอากระเป๋านักเรียนนะคะไหนมาลองสะพายกระเป๋าดูซิว่าจะเป็นยังไงฮึบอุ้ยตายแล้วตอนนี้คือเรานะคะใกล้เป็นนักเรียนแล้วอะสวยมากนะคะชอบทรงผมทรงนี้มากๆเลยนะคะขอแวะมาเอาแบตเตอรี่แป๊บหนึ่งแล้วกันนะคะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรอฉันแป๊บหนึ่งนะจ๊ะเจ้ามูจาเดี๋ยวฉันจะมากำจัดแกให้ได้เลยล่ะแล้วก็ใส่เข้าไปในกระเป๋าเลยนะคะทีนี้เดี๋ยวปอจะวิ่งอ้อมไปค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยนะจะต้องมาหัวเราะเพื่อล่อให้มูจาแล้วก็นางพยาบาลนะคะออกมาอยู่ข้างนอกนะคะทุกคนทำการหัวเราะได้เลยนะคะทุกคนมานี่สิมูจา มาดูว่าตรงนี้เนี่ยมันมีอะไรหรือเปล่านะแล้วก็ต้องหัวเราะนะคะล่อนางพยาบาลคนนี้ด้วยนะคะมานี่สิออกมาดูข้างนอกเร็วน่าจะมานะคะเพื่อนๆนั่นไงนางออกมาแล้วค่ะวิ่ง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 ทำไมตัวเราวิ่งช้าจังเลยทุกคน <laughs> นี่ไง เราก็เอาน้ำนะคะเทไปเลยค่ะคิดว่าตำแหน่งนี้เนี่ยก็น่าจะเป๊ะๆเลยละค่ะแล้วก็เอาถังน้ำนะคะวางทิ้งไปได้เลยไม่รู้ว่าเราจะโยนโดยที่ไม่ให้นางเห็นได้ไหมว่าเราเนี่ยฆ่านางทุกคนคิดว่ามูจาเนี่ยน่าจะเดินเข้ามาก่อนนะคะคือแบบว่านางเพิ่งเดินมาถึงค่ะตอนนี้คือนางเนี่ยกำลังเดินกลับมาในห้องพยาบาลนะคะนี่ออกไปได้แล้ว เฮ้ยปิดประตูพึบนางกำลังเดินกลับมาค่ะโอ้โหแต่ว่าก็มีนางพยาบาลนะคะเดินตามหลังมาด้วยนะโอ้โหนี่เธอจะเดินกลับมาคนเดียวไม่ได้เลยหรือไงฮือรอค่ะรอตอนนี้คือทำได้แค่รอเท่านั้นนะคะเดี๋ยวปอจะมายืนแอบแอบตรงนี้แล้วกันนะเพื่อนๆนี่ไงนางมาแล้วค่ะเร็วๆสิมูจาเดินให้มันเร็วๆหน่อยได้ไหมเนี่ยอุ้ยชักช้าจริงเลยอุ้ยแต่ว่านางพยาบาลเดินมาแล้วเนี่ยดิทุกคนไม่รู้แหละไม่ลองไม่รู้ไม่ลองไม่รู้เว้ยเฮ้ย โอ้โหเรียบร้อย เฮ้ยแล้วไม่มีใครเห็น
No, it can't be.
ด้วย วู้ฮู้สุดยอด
No, it can't be.
<laughs>
This is a tragedy.
อุ๊ยเกิดอะไรขึ้นหรอคะเนี่ย
Why would anyone do this? I'll call the police immediately.
อุ๊ยตายแล้วน่าสงสารจังเลยนะคะ
There's been a death at Academic. We need help right away.
ทีนี้นะคะก็จะเหลือแค่เราคนเดียวเท่านั้นนะคะที่เป็นมูจา หล่อนบังอาจโทรแจ้งความอย่างนั้นเหรอเฮ้อหรือว่าหล่อนเนี่ยนะก็อยากจะโดนชั้นตุ๋ยเฮ้อได้เฮ้ยแต่ว่าเราไม่มีแบตเตอรี่แล้วนี่หว่าทุกคนเศร้าอะแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่าตำรวจเนี่ยนะจะทำอะไรเราไม่ได้นะคะเพื่อนๆ <laughs> อันดับต่อไปเดี๋ยวปอก็จะมากำจัดเจ้า หนามหัวใจที่อยู่แถวแถวนี้นะคะนี่เธอกำลังทำอะไรอยู่หรอ อ๋อเธอกำลังทำขนมอยู่หรอแต่ว่าขนมของเธอเนี่ยนะก็คงจะไม่มีใครเนี่ยมากินหรอกนะเพราะว่าเธอเนี่ยมันทำอาหารไม่อร่อยยังไงล่ะ ว้ายสวยแล้ว สภานักเรียนเข้ามาพอดีเลยอะโอ้โห นางนี่นี่มันช่างยุ่งเรื่องของชาวบ้านจริงๆเลยนะคะเนี่ยว้ายเดี๋ยว มูจากลายเป็นสาวหัวโล้นไปซะแล้วค่ะ
What the fuck?
โหยคือเมื่อกี้นี้นะคะถ้าเราเนี่ยไม่พลาดนะคะป่านนี้เนี่ยอาไมเนี่ยนะโดนเราเนี่ย แบบนี้ไปแล้วนะคะเอางี้แล้วกันทุกคนถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะอยากให้มูจานะคะมากำจัดหนามหัวใจภายในวันเดียวเนี่ยก็บอกปอได้เลยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าปอจะมาทำให้แล้วกันนะคะเพราะว่าม็อดนี้นะคะจะมีหนามหัวใจครบทุกคนเลยค่ะ <laughs> ก็คือจะเป็นม็อดของน้องไลมิโกะนะครับเอาละค่ะวันนี้นะคะก็ฝาก OC นะคะของมูจาลุคนี้ด้วยนะคะบอกเลยว่าแซ่บเวอร์สวยเวอร์คือแบบว่าคือจึ้งเกินอะดูสิคือปอชอบท่าเดินมากๆเลยนะไม่เคยเห็นเลยอะสวยมากค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะจะบอกว่าคลิปหน้านะคะปอมีเกมใหม่จะมารีวิวด้วยนะคะเป็นเกมคล้ายๆกับยันเดเระค่ะแล้วก็เล่นในมือถือได้ด้วยนะก็ฝากติดตามด้วยนะคะวันนี้ขอตัวไปก่อนนะบ๊ายบายครับ
ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน